เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ ที ทู สวัสดีครับเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเรียนจบตามขั้นที่ได้หวังไว้แล้ว ก็จะต้องหางานทำเพื่อหารายได้ใช่ไหมครับ ที ทู มีหลักการประกอบอาชีพมาแนะนำให้เด็กๆฟังล่วงหน้าด้วยนะ เพื่อว่าในอนาคตเด็กๆจะได้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพของตนเองไงล่ะครับ การประกอบอาชีพแต่ละประเภทให้ประสบความสำเร็จ จะต้องมีคุณสมบัติสามประการดังนี้ครับ หนึ่ง คุณลักษณะในอาชีพ เช่น ความซื่อตรง ความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่นในอาชีพ ความเพียรพยายาม และความเชื่อมั่นในตนเอง สอง ทักษะในอาชีพ เช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม ทักษะการจัดการ ทักษะการคิด ทักษะการแก้ปัญหาและตัดสินใจ สาม ความรู้ในอาชีพที่ทำ ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพใดก็ตาม เราต้องมีความรู้ในอาชีพที่ทำด้วยนะเด็กๆ ที ทู มีตัวอย่างการประกอบอาชีพมาให้ดูด้วยนะ อาชีพขายปลาสวยงาม คนขายปลาสวยงามควรมีความขยัน ความรับผิดชอบ ตั้งใจทำงาน กล้าแก้ปัญหา กล้าตัดสินใจ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทักษะในการประกอบอาชีพนี้ คือ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ และทักษะการสื่อสาร การขายปลาสวยงามจะต้องมีความรู้เรื่องการเลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม มีความรู้ในการจัดจำหน่ายปลาด้วยนะเด็กๆ อาชีพขายอาหาร คนที่ทำอาชีพขายอาหารจะต้องมีความขยัน อดทน มีความซื่อสัตย์และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้า ส่วนทักษะในอาชีพต้องมีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิด และทักษะการจัดการ ความรู้ในอาชีพขายอาหารนั้น คือจะต้องมีความรู้ในการทำอาหาร ให้อร่อยถูกใจลูกค้าและมีความรู้ในการจำหน่ายด้วยนะ อาชีพครูหรืออาจารย์ คนที่ประกอบอาชีพครูอาจารย์จะต้องมีความรัก ความเมตตา ความเสียสละ มีมนุษยสัมพันธ์ และมีระเบียบวินัย ต้องมีทักษะการจัดการเรียนรู้ ทักษะการสื่อสาร และทักษะการแก้ปัญหาและตัดสินใจ คุณครูอาจารย์จะต้องมีความรู้ในวิชาที่สอนเป็นอย่างดี จะต้องรู้ถึงความต้องการและวิธีการเรียนรู้ของเด็กด้วยนะ อาชีพสุดท้ายที่ ที ทู จะยกตัวอย่างให้ดูคือ อาชีพกรรมกรก่อสร้าง ต้องมีความอดทนต่องานหนักและรับผิดชอบในงานที่ทำ มีทักษะในการแบกหามอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ และมีทักษะในการสื่อสาร ที่สำคัญกรรมกรก่อสร้างต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการแบกหาม หรือวิธีการใช้อุปกรณ์ก่อสร้างชนิดต่างๆด้วย เด็กๆลองนึกดูด้วยนะว่าอยากจะประกอบอาชีพอะไร แล้วอาชีพนั้นจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง จะได้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพของตนเองไงล่ะ สวัสดีครับ